นะครับมาชมตะกร้อสองสองนะครับ ฝั่งโน้นเป็นเจ้าบ้านนะครับฝั่งโน้นเป็น เจ้าบ้านนะครับ ช่างเต๋าจับคู่กับ กุ๊กร้อยเอ็ดนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เทพโยกับ
เสียแล้วเสียแล้วเสียแล้ว
ป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ
มาเจอมาเจอ
นะครับ
มาเจอมาเจอ
ตอนนี้ไล่มาเป็นสองต่อหนึ่งนะครับ เทพโยมีลูกเสิร์ฟเป็นทีเด็ดนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของเทพโย เสิร์ฟไปไงครับเข้าขาโอ้โห กระทืบเบาๆนะครับ ป๋าเตี้ยขาตายนะครับป๋าเตี้ยพระรามสาม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบมากครับเสิร์ฟจ่อป๋าเตี้ยป๋าเตี้ยจก เทพโยเทพโยโอ้โหยกล้นครับยังไง
อายกล้นไปลูกสองครับเออ
โอ้โหล้นแปรลูกสองนะครับฝั่งโน้นไม่เล่นตะกร้อนะครับไปจับตะกร้อ
เอา
งงครับหลงเหลี่ยม
เอาก็ไปกับเพื่อนก็ยกล้นไปลูกสองไง
<laughs>
ยกล้นมาได้บ้าหรอ
มาดูเกมเสิร์ฟของเทพโย หนึ่งต่อสองนะครับ เสิร์ฟไปโอ้โห ออกเยอะ สองต่อหนึ่งนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของกุ๊กร้อยเอ็ดโอ้โห ลงเยอะนะครับ เสิร์ฟคมมากนะครับลูกเสิร์ฟป๋าเตี้ยไปปล่อยลูกออก
เบียร์เสร็จนะแต่ก่อน
หนีไปสามต่อหนึ่งนะครับได้ง่ายๆนะครับแต้ม สามต่อหนึ่ง เสิร์ฟมายังไงครับป๋าเตี้ยยกเรียบยกปาดโอ้โหสามมิติ แพ้เกมนี้สงสัยต้องเดินกลับบ้านนะครับเทพโย ค่ารถหมดแล้วครับถ้าแพ้เดินกลับบ้านแน่นอน สวัสดีท่านเข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบคุณมากนะครับ เสิร์ฟไปนะครับหนุ่มน้ำมนต์เปิดลูกแรกโอ้โหโอ้โหฝั่งนู้นแตกข้ามมานะครับป๋าเตี้ยเข้าไม่ตันนะครับ โอ้โห
ป๋าเตี้ยหลับอยู่อย่าไปปลุก
สามต่อหนึ่งอยู่หรือเปล่าครับสามหนึ่งครับเอาครับกุ๊กเสิร์ฟมาร้อยเอ็ด ป๋าเตี้ยจับยกขึ้นเทพโยลูกเก่งเกี่ยวหลังเท้าขึ้นง่ายๆยังไงเอาคืนเอาเทพโยโอ้โห เอาแล้วครับงานเข้าแล้วครับ หนีไปอีกแต้มนะครับ สี่ต่อหนึ่งนะครับเอาครับ วันนี้ เดินสายมาด้วยกันนะครับระหว่างลูกพี่กับลูกน้องนะครับเทพโยมา กับป๋าเตี้ยพระรามสามวันนี้มาด้วยกันนะครับเห็นไลฟ์สดบนรถมาครับ ตอนกลับสงสัยไม่สดครับ กระเป๋าแห้งแน่นอนครับยังไงลูกพี่ลูกน้องจับคู่กันเสพออกโอ้โห เสพออกเยอะนะครับเอาครับสี่ต่อหนึ่งมาดูเกมเสพของ กุ๊กร้อยเอ็ด
ต้องว่าเสิร์ฟดูรหัสหน่อยเออใส่รหัสเข้าไป
เสิร์ฟโยงมาเทพโยเปิดไปไหนขาเป๋เป๋แล้วครับเป๋แก้โอ้โหก้นเตี้ยแล้วครับ ถ้าเป็นมวย
ตะกร้อเทพโยวิพื้นนะครับ
เทพโย เอาแล้วครับห้าต่อหนึ่งขาดลอยนะครับ เอาครับ ก่อนลงราคายังไงแข็งราคาแข็งเทพโย มีโอกาสได้โอ้โห
ลูกเสิร์ฟทำงานหน่อยลูกเสิร์ฟ ก็บอกว่าคิวต่อๆไปหนูกูตายดิ ทำงานหน่อยลูกเสิร์ฟทำงานหน่อยลูกเสิร์ฟ
หนึ่งต่อห้านะครับเตะไปนะครับ ตั้งเตา บาดไม่ข้ามนะครับ
โอ้คนเมืองหลายแต่ล่ะ
เข้ากล้องหน่อย ครับสามต่อห้า นี่ครับ น้องกินนะครับดูบักแตงโม ฉายาอะไรนะ
โอ้โหจะยาวอย่ายาว
ฉายาบักแตงโมครับดูครับ ดูใกล้ๆนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ เอาครับยังไงเตะไปตั้งเต๋าขาซ้ายขาขวานั่นยังไงขึ้นเตะโอ้ยใส่เน็ตเอาแล้วครับ เตะใส่เน็ต อยู่ไม่ได้แล้วครับหนุ่มน้อยหน้ามนถอดเสื้อแล้วครับ ป๋าเตี้ยแกแรกข้ามแพ้ขาดลอยนะครับ เหลือเฟือปีศาจแต่ก็ยกให้นะครับเหลือตะเกิบนะครับ เลยเอาเทพโยมาแลกข้ามนะครับหวังจะกู้หน้านะครับเอาครับ ตอนนี้ผม สี่ต่อห้านะครับมาดูเกมเสิร์ฟของเทพโย เสิร์ฟไปช่างเต๋ายกมายังไงขึ้นเตะโอ้โห ครับมาดูเกมเสิร์ฟของ กุ๊กร้อยเอ็ด ห้าต่อสี่ถือว่าสูสีหยอดไม่ข้ามครับ มาดูเกมเสิร์ฟของ เทพโย ยังไงครับเสิร์ฟไป ยังไงยกขึ้นมายังไง ปาดโอ้โหมีทั้งปาดมีทั้งขึ้นเตะม้วนเต็มรอบ เสกผู้สร้างสนใจแลกข้ามไหมทักมาได้ แต่ขอตัวยกอ่อนหน่อย ยังไงตัวยกขอเวทเดียว กลับช่างเต๋าปาดโดนเจียวได้ยังไงช่างเต๋ายกขึ้นยังไงขึ้นเตะ เรียบร้อยครับป๋าเตี้ยแกชี้ออกครับ เออ เอาแล้วครับ เจอมวยเวทเล็กครับเป็นยังไงครับเอาอยู่ไหมครับ
เจ๊เต่าเยอะเต่า
ฮะ ไม่เป็นไร เอาครับ
อะไรนะก็เชื่อ
แต่มือกันใหม่บอกไม่เป็นไรเทพโยบอก หกต่อสี่นะครับมนุษย์กุ๊กร้อยเอ็ดเซมาป๋าเตี้ยยกเข้าไปเทพโยเทพโย โอ้โหแกปาดก็ยังหวังผลได้นะครับลูกปาดของเทพโย เจ้าเอร้อยเอ็ดก็อยู่นี่แหละครับเจ้าเอร้อยเอ็ดไม่ไปไหนครับวันนี้ครับยังไม่ได้ลงสนามครับ
ทำดีตะกร้อครับวันนี้ครับลงเองเลยครับ
เสิร์ฟไปทางเตาช่างเต๋าแตกครับเจอลูกเสิร์ฟของเทพโยนี่นะครับอาวุธเด็ดของแกอยู่ที่ลูกเสิร์ฟนะครับ ลูกเสิร์ฟสามมิติ <laughs> ลูกเสิร์ฟใส่รหัสเขาบอกดูครับโยกหน่อยแล้วก็ตัดไปขาซ้ายยังเอาอยู่ยังไงยกห่างแล้วเจียวได้ยังไงไม่ทันแล้วครับโอ้ย
ห้าหกแล้วห้าหกแล้วช้า เขาไม่มีลูกเสิร์ฟนะเพียงแต่เราจะทำเสียเองนะ
หกต่อห้านะครับมาดู กุ๊กร้อยเอ็ดเสิร์ฟมา
ไป
ยังไงเทพโยโอ้หยอดเขาเห็นครับเขาเห็นครับยังไงยังไงเรียบร้อยโอ้โห ไปหยอดทำไมครับแต่ก็เขาอยู่หน้าเน็ต
คิดอะไรอยู่
เอาครับเทพโยครับ สนธิบอกเสิร์ฟใส่เสื้อแดงบ่มีพื้น ใช่ครับเสื้อแดงไม่มีพื้นนะครับ ลูกเสิร์ฟผมยังรับไม่ได้นะครับเสื้อแดงช่างเต่านะครับ เอาอย่างไง เจ็ดต่อห้านะครับเสิร์ฟออกโอ้โห
ก็คอยสัญญาเลยคอยจะบอกอีกบ่อยเลยมันเนี่ย
มา มาดูเกมเสิร์ฟของเทพโย เสิร์ฟไป เปิดไปไหนโอ้ยกห่างครับยกห่างแล้วครับโอ้ ยกห่างแต่ยังเตะแก้ไขได้นะครับ บ่าวภูไทยบอก หยอดไม่ใส่รหัสนะครับ เอายังไงครับ สงสัยจะเอาไม่อยู่นะครับดูรูปเกมนะครับฝั่งโน้นอาวุธหนักชัวร์นะครับ เทพโยเทพโย เทพโยก็ใส่อาวุธหนักเหมือนกันนะครับ
ลูกเสิร์ฟออกใช้ออกมาใช้ด้วยลูกเสิร์ฟซีเกียร์
เมื่อเทพโยแพ้มา
เอาร้อยนึงเอา
ห้าเอาห้า
แต่ก็มาบังคับได้ไงผมมีร้อยเดียวอ่ะบ้าเปล่าวะ
เมื่อเทพโย เฮ้ยโอ้ยืนหลับ
หาร้อยเอาหาร้อยเอา
ไม่เอาแล้วยืนหลับ
เอาเอาตังค์ให้พันหนึ่งเอาพันหนึ่งเอาไหมกล้าไหมแต่ก็จะมาขู่ผมนะ
เทพโย เทพโยเขายังไม่พร้อมเลยเสียบแล้วอะไรวะ
ถึงว่ามาใส่ทองผมก็ไม่กลัวนะ
เอาเทพโยได้เสียบ เอาเอายังไงเสียบใส่รหัสโอ้ โอ้โห หัวแดงบอกอย่าหยอดครับ เอายังไง
ปลาปลาตีคอได้ปะ
มาดูเกมเสิร์ฟของ กุ๊กร้อยเอ็ด ยังไงเทพโย ยกขึ้นไปบินโอ้ยติดเกี่ยวได้ยังไง เอ้าโห ฝั่งโน้นอะไรยังไงเอา ลูกเก่งครับลูกเก่งปาดใส่เน็ต
ยังก็มาปาดสลับขาอยู่
ลูกเก่ง โอ้โห
โอ้ยมึงงามหมดแล้ว
ป๋าเตี้ยยังไงครับป๋าเตี้ยพูดไม่ออกได้แต่ยิ้มนะครับ เอายังไง ลูกนิ่งๆแกปาดใส่เน็ต
ชนะพอเราไปดู
เอาครับ ไปแล้วครับแต้มครับยังไง
เบียนเบียน
โอ้
ก็เตะเกินพันหนึ่งไม่ได้ขึ้นหลักสามสี่ตัวไม่ได้เลยเก่ง โอ้โหนั่นราคาเลขสามตัวเก่งที่ไหน
โยเตะไปช่างเต๋าโอ้โหซ้ายแน่นครับยังไง เลิกคุยแล้วครับโอ้โห เทพโยเขาถนัดขาซ้ายทำไมเตะขาซ้ายครับเตะเจาะขาขวาบ้างสิ แปดต่อหกนะครับเอาครับ หนุ่มน้อยหน้ามนเตะมายังไงเทพโยยังไง ปาดโอ้โห
ดีแล้วดีแล้วใจเย็นมันต้องมีของ มันต้องมีของ ที่ตัวปาดคนแห้งโคตรมันเลยติดเนี่ย
นะ มาใกล้กันนะ มาใกล้กันคุณจะอยู่ใกล้นะ
เลย
นะยังไง
ใช้กระบังบ่
เออ
อะไรบ่
ใจกันยาวใจกันยาวที่ใส่กันวันนั้นอยู่อยู่ใกล้นะ อะไรยังไงเทพโยเสิร์ฟตัดหยอดยังไงหนุ่มหน้ามนยังไงยังไงปาดปาดเตี้ยเกี่ยวได้ยังไงยังไงไม่ตายไม่ตายโอ้ ไม่ได้นะครับล้นแปรลูกแรกไม่ไม่ได้นะครับเป็นเหลี่ยมแรกข้ามนะครับ
ล็อกไว้ล็อกไว้ไปยัง เอาล็อกล็อกล็อกป่าระวังนะป่า
แปดต่อหกนะครับเสิร์ฟโยมาไม่สุดครับเทพโยเล่นง่ายแล้วครับเทพโย
เบียน
โอ้โหเกี่ยวหลังเท้าขึ้น
เสียเสียทั้งเก่า
โอ้โห เอามาชมเกมเสิร์ฟของเทพโย ลูกเสิร์ฟแกบอกใส่รหัสจริงหรือเปล่า
เฮ้ยไล่ไล่ไล่แล้วเตะเลยเตะเลย
ยังไง โอ้โห ป๋าเตี้ยแกตายอย่างเฉียดนะครับลูกนี้ครับ
ไอ้ฟ้าเตี้ยเสียเมียเสียว่า
มาดูเกมเสิร์ฟของ ฝั่งเจ้าบ้านนะครับ กุ๊กร้อยเอ็ดนะครับเขาบอกว่าชื่อกุ๊กนะครับผมก็ตามที่เขาบอกมานะครับ
เบียน
ยังไง บินเหรอ
โยโยโย โยไปไป มายืนกลางเนี่ยมายืนกลางลูกมายืนตรงนี้ลูกเออยืนกลางสิยืนกลาง
เสิร์ฟไม่ลงนะครับเอาครับหาช่องกันแล้วครับ แกหาช่องแล้วก็เสิร์ฟยังไงเสิร์ฟไป
ไปแล้วเห็นว่าไปแล้วไปแล้วเตะแล้วเตะเตะ
โอ้โหเตะจริงๆครับ ปีศาจบอกเตะเตะเตะจริงๆนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมหนึ่งร้อยห้าสิบท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ขอบคุณมากนะครับ แปดต่อหกนะครับ เสิร์ฟมาป๋าเตี้ยจับแล้วก็ยกเข้าไป เทพโย
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งมั้งเมียงได้หมด
มาดูเกมเสิร์ฟของเทพโยนะครับ เสิร์ฟไป
ช่างเตา
ทางเต๋ายกมายกห่างแล้วครับยกห่างแล้วครับเตะออกโอ้โห ตอนนี้ไล่มาเป็นเจ็ดต่อแปดนะครับเจ็ดต่อแปด เสิร์ฟโอ้ยังยังไม่ขานแต้มนะครับเทพโยวอร์มก่อนนะครับ ทดลองว่าน้ำหนักประมาณไหนนะครับ วันนี้ชิงเงินรางวัล สี่พัน บาทนะครับ โอ้โหมาแล้วครับลูกเสิร์ฟ ทรงพลังของเทพโยมาแล้วครับ ตีเสมอเรียบร้อยเป็นแปดต่อแปดเกมสิบสามไม่มีดิวนะครับ
ฟังฟังไม่ฮะ
มาดูเกมเสิร์ฟของเทพโย แปดต่อแปด เสิร์ฟไปพลิกเน็ตโอ้โหยัง โอ้โห มาแล้วครับลูกเสิร์ฟของเทพโยนะครับ ลูกเสิร์ฟเทพโย สามารถพลิกเกมได้นะครับโอ้โหพลิกขึ้นนำจนได้นะครับ เก้าต่อแปด
แต่ก็เวียนคนละเบอร์กับเทียบโยนมากล้าได้ไง
เสิร์ฟไป ยังไงครับ ยกคำว่า โอ้โหเตะออกครับ ไปแล้วครับออกทะเลเรียบร้อยนะครับฝั่งเจ้าบ้าน
เล่นเขาเล่นมวยเล่นตอนลงไปแล้ว เก็บแล้วเก็บหลังไปแล้วตัวยังเข้าไป
เสิร์ฟไป แตกไงครับช่างเต๋ายก โอ้โห เอาละครับยกไม่เข้าจุดนะครับเพราะว่าต้องวิ่งเตะเตะยากนะครับฝั่งเจ้าบ้าน
สามมิติดีวะ
สามปียังว่า ต้องหันไปหลงรหัสจำรหัสมาได้
หลุดม้วนเดียวนะครับฝั่งช่างเต๋ากับ กุ๊กร้อยเอ็ด สิบเอ็ดต่อแปดนะครับเอาครับ
ไม่ยังไงกันนะ
เกมสิบสาม
เฮ้ยแต่ก็รู้ทางกันนี่มา
เฮ้ยโอ้โหเกี่ยวได้ครับเทพโยเกี่ยวได้ยังไงเทพโยเกี่ยวได้ยังไงบอกไม่ตายใช่ไหมโอ้โหแตกหน้าป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับโอ้โห
เสียเสียเสียไปดิ ใหม่นะใหม่นะตะกร้อใหญ่ขึ้นนะ
อ่าครับ แปดต่อสิบเอ็ดเตะมาป๋าเตี้ยป๋าเตี้ยไม่ออกโอ้โห เทพโยวิ่งไปรอเตะนะครับป๋าเตี้ย เปิดจังหวะแรก เอาครับเก้าต่อสิบเอ็ด เทพโยบอกปล่อยปล่อยเอาใหม่ครับเทพโยบอก เก้าต่อสิบเอ็ด เตะมาเทพโยเทพโย เทพโยเกี่ยวได้เฮ้ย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 เทพโยเทพโยเอ้ยโอ้โห หัวใจจะวายนะครับเทพโยครับ
เพราะแม่นลูกนั้นนึงว่ามันเกี่ยวขาขัวได้น่ะแม่
เทพโย ทำเสียวตลอดนะครับเทพโยชนะใครไม่มีใสนะครับแจ้งไว้ก่อนเทพโย ชนะใครชนะยากๆนะครับ
เตาขาสั้นเราสั้นเตา
นะครับสิบเอ็ดต่อเก้าห่างสองแต้มสิบเอ็ดต่อเก้าเตะไป เปิดยังไง ยกห่างแล้วครับ โอ้
อ๋อตีอยู่คุณเนี่ย
สั่งมันสั่งมันตีได้ให้มันไป
ตีครับตีนี่นะตีไปตีมาตีดีแต่ว่า เดี๋ยวปลาเล็กเขามามามาปั้นในแถเบื้องแล้วนี่
มันอยู่นี่ตลอด
อ้าวอยู่นี่หรอปะ
มันปิดเทอมมันมานี่
อ๋อ ดันไปเลยปลาดันไปเลย โดดโดดโดด
ป๋าโอ้ยเทพโย เอาแล้วครับ โดน ไล่มา เป็นสิบต่อสิบเอ็ดหรือเปล่าครับสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับ ปีศาจกระวนกระวายแล้วครับอยู่ไม่นิ่งแล้วครับยังไงครับพลาดไม่ได้แล้วครับโดนตีเสมอแน่นอน โอ้เสียว เฮ้ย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  อะไรฟาวครับ อ่าครับปีศาจกระวนกระวายแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ ลูกลี้ลุกลนแล้วครับปีศาจ เอายังไงครับสิบเอ็ดต่อสิบเสิร์ฟไป ออกครับโอ้โห สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมสองร้อยกว่าท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟหนุ่มน้อยหน้ามนเสิร์ฟมาป๋าเตี้ยเปิดลูกกลับหลังตลอดเทพโยเทพเทพโยเกี่ยวเขาแทงยังไงเรียบร้อย เอาครับตอนนี้ตีเสมออีกครั้งนะครับ
พี่ชัยพี่ชัยสองร้อยพี่ชัยสองร้อยสองร้อย
สิบเอ็ด
กันแล้วมาตายแล้วกู
ต่อสิบเอ็ด เอาละครับงานเข้าแล้วครับปีศาจสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดแล้ว
โอ้ยแต่ก่อนค้างเพียงไม่ได้ว่าหม้อเสมอ แล้วไปแล้วไป การยกการยกขาก็มีอย่างไง
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับฝั่งนู้นได้เปรียบนะครับ
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องดิ้นยกของใจเย็นไม่ต้องดิ้น
มาดูเกมเสิร์ฟของเทพโยนะครับตอนนี้ กดดันนะครับเพราะว่าแต้มโดนไล่มาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟไปช่างเต๋า ยังไง
บ่เมียงบ่เมียงปลาปลาก็เสือกเจ้าได้ปลา
มาดูเกมเสิร์ฟของช่างเต๋านะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดพลาดไม่ได้นะครับปลายเกมแล้ว ออกครับเดี๋ยวผมข้ามฝั่งไปดูฝั่งโน้นนะครับ ข้ามมาดูโฉมหน้าฝั่งเจ้าบ้านนะครับฝั่งช่างเต๋า ออกครับ นี่ครับโฉมหน้าตัวเตะนะครับ ฟุกร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับ ตัวเตะนะครับประมาณสิบเจ็ดปีนะครับ เตะไป ยังไงครับป๋าเตี้ยยังไงเทพโย เทพ เทพโยครับโอ้ยังได้นะครับ ขึ้นเตะยอดเทพโย โอ้ยขาตายครับเทพโยครับ โอ้โหแก้ไขได้นะครับ ลูกเดียวเกมนะครับตอนนี้ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ ลูกเดียวเกมนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟไป นะครับยังไงครับเทพโยเทพเทพเกี่ยวได้ครับยังไงยังไงโอ้โหไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ เอาครับเทพโยยังไม่ตายนะครับกับป๋าเตี้ยพระรามสาม ตามหลังอยู่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับเจมสิบสามไม่มีดิวนะครับเทพโยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอาครับ เทพโยกดดันนะครับยังไงครับใจแกไม่ดีหรือเปล่าเสิร์ฟมาช่างเต๋ายกเข้าไป ขึ้นปาดครับเรียบร้อยครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆโตต้องกล้าเสิร์ฟนะ
นะครับลูกเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ ลูกเดียวเกมครับสิบสองต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟไปป๋าเตี้ยพลาดไม่ได้ป๋าเตี้ยเทพโยเทพโย โอ้โหเรียบร้อยครับ แพ้ไป สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับโอ้